พี่น้อง <laughs> ปวดท่านเขาจ่อยพี่น้องจ๋า ทักทายสบายดีกันเด้อจ้า พี่น้องปรังปลายบสุกุสุคนสมองสุบอน โอ้ยเขาลงไปบักเฮิงพี่น้อง แต่เฮาก็ยังมัวแต่ยากลูกยากเต้า อืม เขาลงไปหาสอด
พ่อจอดน้ำตลาดนะลูก
หึ เออม่วนถือใจแล้วเนาะ เป็นได้ข่าวกูข่าวสู้นะ อืม น่ะเรื่องเป็นก็เป็นดอนเขาเป็น
ตอนต้นที่ชอเขาหน้าลองนะก็ซ้ำนี่แล้ว ตัวหน้าลองยังซ้ำนี่แล้วสบายดีพี่น้อง
เออ กูออกพรรษายังบ่ได้เกี่ยวดอกเนาะ หากแท้พายน่ะเรื่องแห้งได้เรื่องอยู่ได้
มันเป็นเรื่องเป็นหม่องเป็นหม่องนะมาทุกหัว
อือ มันบ่เสมอได้ติ
มันบ่ใช่ไหม
อุ้ยลูกกู
ถึกตา
คือเฮิงแท้ มึงเฮ็ดทะลุกูเด้อ จูบ จูบบางแมงข้ามลิ้นพี่น้อง อืม
มาเดี๋ยวสื่อมาในวกาจูด
อืม
ให้ลุงจูด
จูบใส่จูบใส่ เอาแล้วลูกเขามานี่ นี่บ่แตก
อะไร บ่ได้ญาติมันบ่คำมันบ่คำเนาะ โอ้ย
สุ่มมึงใหญ่ตะลูกกูได้สุ่ม
เอ้ยมึงเลยพงชงพงชง
เดี๋ยว
อืม เอาให้มันนะ
โอ้ยไปดอยไป
ไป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 
สุ่ม บักสุ่ม สุ่ม
คือว่ายังไงนะ
ลุ่มใส่
ยังขักอยู่ ร้านยังขักอยู่ มึงเดี๋ยวมึงอย่าเห็ดเด้อ ตกใจ
โอ้ยก็ไฟเปียกเดี๋ยวเอ้ย
ชม ข่าวเต็มถุงหน้าพี่น้อง อีหมดมาได้ข่าวร้ายแล้วปีนี้สมันสิขาย
เอาอันนี้ตัดดาวเฮา
นั่นจากบ้างเดียว มึงจูดใส่กูกูพาเบิ่งเมื่อมื้อนี้กูบ่ซื้อฮะโลด โอ้โอ้ลูกกู โอ้ยบักหมามึงเอ้ย กูบ่ซื้อให้มึงบัดนี้นะ เออ อันนี้ก็เงินบ่พอกูตืมให้กูบ่ตืมให้บัดนี้นะ <laughs> อยากได้แห้งเงินบ่พอบ่กินขนมเด้อก็ยอมอีกได้ ห้วยสิบสามพันผู้เศร้าบาทผู้แล้วฮะ เออ แน่ บ่ทันก็ซะแม่ <laughs> เพื่อเพื่อเฮ็ดน้ำลูกน้ำเต้าแล้ว มันพยุดพยุดได้สองคนนี่ได้ อย่าไปลอย
เปียกอยู่เลย
อืมสม <laughs>
สอง
เมื่อห่านบ่คงมันนี่เตรียมหมดแล้วอีแม่เธอละสิบสามสิบสามโอ้ มันลอยเหตุ เสียงตำติ่มตำติ่มอยู่อื้อโอ้สิตีลูกอีหวาแล้วมันนี่นะโอ้ยากแล้วก็มาลูกพี่น้องต้นมะฮุงหัก
มาไปเอาทุกคนอยู่วะเนาะ
ป้าพี่น้องรับโอ้ยตกใจเด้กูสิได้แบ่งยังแบ่งให้เราแล้วเอาใส่ใส่ปะ
นูตาเอาแต่ดูนู
อยากเอากระปู
ว้ายมะเร็งใช่วะ
ป้อพี่น้อง
ได้หอย
เอาแต่ดูให้เฮานี่
อืม มันสิเต้นนี้สิแล้วร้อยเอาผ้าโตมาอัด
อันนี้มาด้วย
พอแล้วเอาไปยังไรชูสิพ่อกินบ่
มันปลาดุก
โอ้ยผูน่ะปลาซิวนั่นน่ะ
บาทเดียว
นอนนอนนอน
สบายดีพี่น้องสบายดีบัสกุสุคนสมองสุบอนเด้อพี่น้องเด้อสิเห็ดยังอันนี้พี่น้องห่อใหญ่ห่อน้อยพี่ไม่ต้องสันเดียวเนาะ
ก็ชอกเลยดอก
สองสันบ่
อืมเรื่องมันอีหมดจะได้โทรศัพท์คุณที่จะตั้งช่องอยู่ดิ
ไปทางบันไดแหละมันสิมีมันสิได้จักนำ
นอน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 
มันสิบ่ห่อใหญ่พวกบ่วะ
นอนเอาเลยโอ้เขาบนอนนี่แม่ตายหลุดลอยทำสิแอบเอาไว้น้อยหนึ่งก็เอาสามสิบนาทีสิบสามนาทีก็เอาคะแนนนอน
ห่อสมเฮ็ดพี่น้องไปหาเฮ็ดมามื้อมาหาหน่อไม้มื้อเช้านี่เก็บม้วนม้วนโดยลูก
อุ่นน้ำเวียกก็เลยบริถ่ายฮอตคลิปแล้วเวียก
แม่
โดย
แม่แม่
โดยแม่แม่
แม่
อย่าเฮ็ดลูกสมเฮ็ดลูกหล่ะอาทุญาละบ่โอ้ยถูกก็เฮาบ่เห็นสะ
อืม
นั่นเด้
นี่
หืม
นี่
โอ้ยตอกก็คือพลอยใช่บ่
เด้
แกะแกะยังอัน
เด้
ได้ได้นมมาบ่
เด้
ถ้าเอานมให้
โอ้ย
นะ
บอ
บ่ได้นอนสองคืนกูก็หมดเอ้ย
โอเคบ่ไม่กินเลยค่ะ ไปฮะอย่า
น้ำ
น้องบ่กินใช่ไหม
น้ำ
เอานม
น้ำ
อ่ะมาพี่มาพี่แมวให้กิน มาพี่พี่เอาน้ำให้น้องกินนะน้ำมาขวด
อือ
นี่ลูกน้ำนี่มาพี่น้ำนี่
นะ
มาพี่มากินน้ำนี่พี่ ให้ยังลูก
นอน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 
บ่แล้วง่ายแล้วคอสมมันนี่นะ พอจะไปใส่พอมาคือเปลี่ยนเครื่องลูก ไป ตื่นแล้วก็มาโลบอลนี่นะ
โอ้
มาเถอะปลุกเอาลูกก่อน
ปลุกเอามาลุนะถ้าคืนแล้วก็นอน
โอ้ยใบตองก็จะเป็นสาบลายเลือนนั่นดิ ใหญ่เกินเถอะดิ
โอ้ยรับได้เถื่อแล้วก็ยังลุกขึ้นมาลูกก็โอ้ย
วิชุกี้นอนพี่น้อง
ตื่นแต่ห้าโมงแต่ละมื้อนะนอนน้อยเดียวยังมื้อเช้านะ ลุกมาเก้าโมงลุกมาขี่ขี่
แม่ด้วยเดียว
หืม
ด้วยเดียวด้วยเดียว
ไปเหี่ยว น้องเหี่ยวกันยามัน
นอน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 
ไปนะได้ป้าฮะก็ออกมาเนี่ย อัดแล้วบ่ลูกห้องน้ำนะบ่ได้ไปเบิ่งด้วย เอ้ยล็อกอยู่บ่ห้องน้ำ อืมอันตะกะยา
อืม อืม อืมนี่มีเงินร้อยหนึ่งก็ไว้ตอนน้ำมันอีกถุงเดียว
จะเห็นแม่ใหญ่จกหาอยู่ เห็นหอบักใหญ่บักใหญ่แล้วได้
เอาพอดีกินเสือเดียวเสือเดียวนะห่ออะไรก็
เด็ดนี่
จะกินในห่อหนึ่งเขา
มันทันได้ชม มันทันได้แซ่บมันแซ่บกว่าจะกิน
นี่ก็แทบนะนะ นะ แซ่บเนาะ เนี่ย ครับ
อืม อืม อืม
ใบตองก็เกิน
อืม
ตัดบ่เฮ้ย
ถ้าไหนอ่ะ
ตัดบ่
อะไรแล้วอันนี้แหละสิได้ตีคนนะ จะมีแล้วคันกายยามนอนคันอยากนอนแล้วนอนแล้วใครแน่
เอาเอาอยากนอนนอนเลย
ใส่บุษล บ่ได้ใหญ่บ่ได้ใหญ่ห่ออย่างนั้นใหญ่ใหญ่ใบตอง ใบตองห้าวยัง เดี๋ยวจะได้ใบตองเลย เป็นแน่ <coughs> มึงอ่านมึงซิมมาแซ่บอยู่ ป้าห้องบริซิมได้ไม่ใหญ่ว่าซิมเรื่องของห้องบริซิม ป้าอันนั้นเลยเลยป้าลืมซิมเลยป้าห่อนะ เดี๋ยวมาสอบของป้า ขูดเอาหามันเบิดพี่น้อง ใครบอกมันอึดมันอยาก เอ้ยอย่ามาหาเห็ด
ใส่กันเลย
ใส่อยู่นะคะ
อืมส่งเปื้อนส่งเปื้อนสุกี้ สุกี้ส่งเปื้อนเหรอ
สุกี้นะสุกี้นอนอยู่อู่ค่ะ ยังคือว่าสุกี้อยู่ <coughs> จะหาห่อพี่น้อง จะหาห่อให้แม่ใหญ่สามห่อเอาสอง เอาสองห่อ
กล่องน่ะ ยึดกล่องน่ะดันมาพี่เด้อ